สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์กล่องเดียวก็เล่นได้นะ วันนี้ก็จะมาพบกับชุดของ GTD14 นะครับ ก็เป็นเงือกนะ Chouchou นะครับ ก็เป็นสาย Chouchou นะกับเบอร์มิวด้าไทแองเกิลเป็นสายสไตล์นะครับ แล้วก็นี่ของ GTD15 นะครับ เป็นอิบุกินะครับ กับลิงโจ๊กเกอร์นะที่สามารถทำ combo ตีได้หลายรอบแล้วมีการจั่วเพิ่มด้วยนะ ได้จั่วด้วยเนอะโอเค ก็เป็นแอดมินโอปอนะครับ กับแอดมินเอ๋ยนะ เล่นกันเนอะจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะ ก็ Stand up Vanguard นะครับ ให้พี่เอ๋ยเริ่มก่อนนะ ชึบ
อ่า
นะตัวเนื้อเรียบร้อย draw เข้า turn จั่วใบหนึ่งเนี่ย stride มีกันแบบเดียวนะ แล้วก็มี G guard คนละแบบนะกล่องเดียวเลย
ผ่านเลย
โอเค เข้า turn draw ride นี่อันนี้บอกว่าเข้าสู่ช่อง rear จากมือดูการ์ดเจ็ดเป็นสุดของกองการ์ดเนอะแสดงการ์ดที่มีข้อทีรัวจากกองการ์ดขึ้นมือ และสลับกองการ์ดนั้นนะครับ แล้วเลือกการ์ดหนึ่งใบในมือที่มีเกรดรวมกันเป็น3หรือมากกว่าทิ้งการ์ดเหล่านั้นเนอะส่วนตัวเริ่มนะครับ เมื่อ rear guard ใบอื่นที่มา Chouchou กลับเข้ากองการ์ดเนอะจ่าย1 counter blast ถ้าจ่ายได้จั่ว1ใบเนอะนำ unit กลับขึ้นมือเนอะตีเลยตีเลย
ไม่กะ
ได้อิชไม่มีอะไรจบ turn ครับ
เข้า turn จั่ว
เพราะอะไรอ๋อหมื่นเลยนะโอเคหมื่น
ไม่มีอะไรวานิลาเลย สองเลย ไปเลย
บอกตัวเลย
ตัวนี้บอกว่าไม่สามารถถูกล็อกด้วยความสามารถของการ์ดได้ G break 1เมื่อการ์ดใบอื่นถูกล็อกหรือถูกปลดล็อก unit นี้ได้บวก 3,000 จนจบ turn อ่ะ ตีเลย 9,000
9,000อากาศทีหนึ่งอากาศ5,000
10,000
ไม่ป้องกัน
โอ้ยหมื่นด้วย เปรี้ยวอาคิ
โอ้ยโอ้ย
บวกพลัง
1 2เฮ้อ
15,000
15,000ป้องกันด้วย10,000เป็น 17,000
ผ่านเลย
การนันรอโอเค ไลท์ไม่มีอะไรนะครับหยุดแหวน อ่ะ อันนี้ตีข้างแล้วกัน14,000ตีข้าง
อือหือ โอ้โห
ตีข้างตีข้างตีข้าง9,000ตี
รับมือเลยเหรอ ไม่เอาก็ได้
ไลท์ไม่มีอะไรจบ turn
เข้า turn stand and draw Ride เป็นเกรด3ตัวนี้บอกว่า เมื่อ G unit เผ่าเมสไซยาของคุณทำการ stride เลือกการ์ดไม่เกิน1ใบจากมือ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear เลือก rear guard ของ fighter ทุกคนคนละไม่เกิน1ใบล็อก rear guard เหล่านั้น
อืม
G break 2เมื่อจบ turn ถ้าใน turn นี้มีการ์ดที่ถูกปลดล็อกด้วยความสามารถของคุณ คุณสามารถจ่ายค่า cost จั่วการ์ด2ใบ
จั่วสองใบเลยนะ
ถอด soul 1ด้วย ต้อง G break 2อันนี้ความโอ๊ยลืมความ
อืมครับ
ยังไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็โจมตีก่อนเลยละกัน
อันนั้น skill ตัวเริ่มแล้ว
ตัวนี้บอกว่าถ้า unit ถูกปลดล็อกในถ้า unit นี้ปลดล็อกใน turn คุณ vanguard ของคุณเป็นเมสไซยาจ่ายค่า cost นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบ เลือก unit 1ใบได้บวก5,000
อืม
ต้องถูกปลดล็อกก่อน
อืมเอาได้บวก5,000แล้วก็จั่วใช่ไหม
ใช่
ยัดโซ่
อ่ะโจมตี 10,000เลย
10,000ที่ อ่ะป้องกัน
16,000
ไม่ป้องกัน
First check second check stand บวกพลัง
ฮิวบวกพลัง
อยู่ได้ อ่ะเป็นมือ 15,000
15,000การ์ด
ผ่านเลย
โอเคการเดินรอ ไลท์ Chouchou เนอะ เมื่อจีนยูนิตทำการ stride สามารถจ่าย counter blast แสดงการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดนำการ์ดนั้นขึ้นมือถ้าการ์ดนั้นเป็น Chouchou เลือก rear guard ไม่เกิน1ใบไว้ใต้กองการ์ดถ้าไว้ใต้กองการ์ดจะได้จั่ว1ใบด้วยนะครับ นะแล้วก็มี G break 1นะใน ride phase ถ้ามี rear guard 1ใบหรือต่ำกว่าสามารถทำการ stride โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ของการ stride ได้ แต่อันนี้ turn แรกเนอะต้องทำการ stride ก่อน stride นะ stride นี้ชึบ แล้วก็อันนี้ จีดูทำการ stride เนอะจ่ายค่า cost นะ แสดงใบบนสุดขึ้นมือ ปึ๊บมีคำว่า Chouchou เลือก rear guard ไว้ใต้กองการ์ด ถ้าไว้ใต้กองก็จะได้จั่ว1ใบนะอันนี้ไว้ใต้กองการ์ด ไว้ใต้กองจะได้จั่ว1ใบ แล้วก็อันนี้บอกว่าเมื่อตี hit vanguard สำเร็จเลือก rear guard ของคุณไม่เกิน1ใบนำ unit นั้นกลับขึ้นมือไว้ใต้กองการ์ดถ้านำไว้ใต้กองจะได้จั่ว2ต้องตีฮิตก่อนนะ
ต้องตีฮิตงั้นเหรอ
ใช่
15,000โอ้โห ต้องตีฮิตถึงจะได้ search
จะได้เอา rear guard ของเราไว้ใต้กองการ์ดจะได้จั่ว2ใบ
อ๋อได้จั่ว
นี่ เอาหนึ่งใบเข้าใต้กล่องเพื่อได้จั่วสอง
ถ้าไม่ฮิตก็ไม่ได้จั่ว
ใช่
เสร็จแน่
ในฮิตก็ไม่ได้เอาเข้าใต้กล่อง
อ๋อ
นี่แล้วกัน
ตัวใดตัวหนึ่งฮิตหรือว่าต้องเป็นเรียก vanguard เท่านั้น
ต้อง unit นี้ต้อง vanguard hit
อ๋อ
เพราะว่านี้20,000 20,000 26,000
อือฮึ
10,000ตีข้างก่อน
ปล่อย
16,000ตี van
No guard บวกพลังได้ draw
โอ้26,000ตี vanguard
ไม่ให้หรอก PG
โอเค
อีกการหนึ่งใบ
สามได้หนึ่งได้ draw trigger ได้จั่ว สองได้ critical
No stand นะจ๊ะ
สามไม่มีอะไร
รอด
จบ turn
เข้า turn stand and draw ถึงคราว stride บ้าง ฐานบอกว่าเมื่อทำการ stride เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือ call ลง rear guard และ คุณเลือก rear guard ของ fighter ทุกคนคนละไม่เกินหนึ่งใบ ล็อก rear guard เหล่านั้น
ไปได้ทุกคนนะ
call ลงมาก่อนปึ้ง แล้วก็เลือกล็อกตัวนี้
แล้วล็อกของก็ได้
แล้วก็เลือกล็อกตัวนี้
เอส
หลังจากนั้น ตัว stride บอกว่า counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard คุณสามารถจ่ายค่า call cost ถ้าจ่ายเลือกล็อก rear guard แถวหลังของ fighter คนใดคนหนึ่ง ก็ได้หนึ่งใบ เลือกการ์ดที่ถูกล็อก และปลดล็อกอ้าว
แล้วก็ปลดล็อกไงปลดล็อกตัวเองไงปลดล็อกตัวเองได้แล้วก็ล็อกฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
ตีอะไรไหมไม่มี
ไม่มีลงอะไรแล้ว ตัวนี้ G base 1ถ้า vanguard ของคุณเกรด3หรือสูงกว่า และ ที่มีคำว่าเมสไซยาในชื่อการ์ดจนจบ turn ตัวนี้บวก 2,000 และได้รับความสามารถล็อก unit นี้เมื่อโจมตี vanguard คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกล็อก rear guard แถวหลังของ fighter คนใดคนหนึ่ง ไม่เกิน1ใบ ล็อกของกอก็ได้
อันนี้ก็ล็อกได้อันนี้ก็ล็อกแถวหลังนี่ก็ล็อกแถวหลังนี่ล็อกแถวหลังใช่ไหมนี่ก็ล็อกแถวหลังใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้เลือกล็อก
จะปลดด้วยตัวเองด้วย
ปลดล็อกอันนี้ได้ด้วย ถ้าอันนี้มันถูกล็อกอยู่ก็ปลดล็อกได้
ใช่ ใช่แต่นี้มันตีเสร็จแล้วล็อกแล้วก็ปลดล็อกอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค อ่ะโจมตีเลย ทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรนี่ไม่มีอะไรนี่อ่ะ
ไม่มีบูทอะไรแล้วใช่ไหมไม่บูทเหรอ
บูทหน่อยก็ได้ อ่ะ boost หน่อยก็ได้ อ่ะ ตี Vanguard 11,000 บวก 5,000เป็น 16,000
16,000ไม่ป้องกัน heal trigger
ฮิวได้อีก
บวก power ให้ vanguard
ตัวนี้เมื่อโจมตี Vanguard ล็อกตัวมันเอง
แล้วตัวมันเอง แล้วก็ล็อกแถวหลังไหม
ล็อกแถวหลัง แล้วถ้าเราล็อกแถวหลังอันนี้ แล้วมันปลดล็อกได้แค่หนึ่งใบ
ปลดได้กี่ตัว
หนึ่งใบ
หน้าหนึ่งใบ
โจมตี 15,000 26,000
ต้อง counter blast หนึ่งไหม
counter blast หนึ่ง
อันนี้ต้อง counter blast ได้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ๋อแค่ ride ลงเลยเฉยๆใช่ไหมได้ล็อกเลย
ใช่ ใช่
counter blast หนึ่งปลดล็อก
counter blast หนึ่งปลดล็อก
แล้วก็ได้ล็อกอะไรนะ
ได้ล็อกแถวหลังหนึ่งใบ
ของผู้เล่นหนึ่งคน
และปลดล็อกการ์ดใบนั้น ล็อกแถวหลังและปลดล็อกการ์ดใบนั้น
ปลดล็อกการ์ดเป็นนั้นเหรอ
เอ้ย ใช่ไหม
เลือกการ์ดที่ถูกล็อกหนึ่งใบปลดล็อกเลือกแถวหลังของฝ่ายได้ก็ได้หนึ่งใบ
อ๋อ แต่ว่าถ้ามันก็มันปลดล็อกตัวนี้มันไม่ใช่แถวหลังอะ
มันปลดล็อกอะไรก็ได้
อ๋อ
ปลดล็อกอะไรก็ได้แต่ล็อกได้แต่แถวหลัง
อ๋อ ก็ไม่ต้องล็อกก็ได้ ไม่ได้ ต้องล็อกใช่ไหม
คนใดก็ได้ หนึ่งใบ ต้องล็อก
อ่ะ ต้องล็อกอ่ะก็ตัวนี้
ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้มันก็เลสไปแล้วอ่ะ
เออ อ่ะ 26,000 Vanguard
ไม่ป้องกัน
First check
ฮิว
heal heal ได้ โอ้บวกพลัง second check third check คิ
โอ้คี
คินี่ พลังนี่
โอเคสองคีหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นมือ
สอง นี้ 16,000
อันนี้ 11,000บวก
19,000
อันนี้บวก2,000จนจบ turn
มันไม่บวกไปแล้ว
ไม่ใช่อ๋อ 19,000
save อีก5,000เป็น21,000
เมื่อกี้นี้เจออะไร
ได้ทิวไงขาแรก
อ๋อ เออ ใช่ ผ่าน
โอเคแล้วจบ turn ปลดล็อก
ตัวนี้ปลดล็อกเมื่อถูกปลดล็อก เอามันเข้าสู่ soul และได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก unit หนึ่งใบบวก5,000
แต่มันก็จะหายนะ
มันจนจบ turn ปะ
มันจนจบ turn ไปแล้ว
อ๋อแต่มันเข้าไปข้างในแล้วเป็นใช่ไหม
โอเคอันนี้ปลดล็อกด้วย
ผ่านอ่ะมันปลดล็อกแค่สับเดียวเหรอ
ไม่ใช่จบ turn เจ้าของการ์ดแต่ปลดล็อก
ผ่านเลย
เข้า turn ดอ เดี๋ยวจะโดนล็อกไปอยู่
อืม
นี้บอกว่าใน ride phase ของคุณถ้ามี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่านะสามารถทำการ stride โดยไม่ต้องจ่าย cost ของการ stride ได้ Stride stride ชื่อ โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ของการ stride ได้ แล้วก็ stride เนอะจ่าย1 counter blast แสดงใบบนสุดของกอง เป็น Chouchou เอาขึ้นมือแล้วก็เลือก rear guard ไม่เกิน1ใบไว้ใต้กองการ์ดนะก็ไม่มีให้ไม่ให้เข้าใต้ โอเค Chouchou มามีความสามารถ counter blast 1เลือก rear guard ใบอื่นที่มี Chouchou ในชื่อการ์ด นะไปไว้ใต้กองการ์ดเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost vanguard จะได้จั่วแล้วก็เลือกการ์ดจากมือ call ลงช่อง rear guard ได้ นี่ Chouchou อันนี้ลง นี่บอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามเลือก Chouchou 1ใบได้บวก power 3,000 จนจบ turn บวก power 3,000 นี้ นี้ตี 11,000 17,000 17,000ตี vanguard
ไม่กัด
stand
บวกพลังให้นี่
อ๋อ อันนี้มันไม่ใช้อะไรไม่ได้แล้วนะความสามารถหมดแล้วนะ
มันต้องเมื่อเข้ามาในสนามเหรอ
แค่ turn นั้นเดียว
อ๋อ เออให้ตัวนี้แหละ
โอเค อันนี้ตี van เลย 26,000 กับเป็น 32,000 vanguard
ตัวนี้คือเมื่อฮิตเอาเข้ากองแล้วได้จั่วใช่ไหม
ใช่ได้จั่ว
ไม่ให้จั่วหรอก
3ได้ 1 2 3ได้คิ ไม่มีอะไร พลังแค่นี้แล้วก็อันนี้บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ นะเลือก rear guard ที่มี Chouchou 1ใบไว้ใต้กองการ์ด counter blast 1นะ และได้จั่ว1ใบ ได้จั่วใบหนึ่งแล้ว call จากมือ ได้1ใบ ข้อนี้ปึ้ง อันนี้บอกว่า เมื่อฮิตนะ เมื่อฮิต จะได้จั่วนะเอาไว้ใต้กองได้จั่วเอา11,000เอ้ยนี่11,000เหรอ
11,000อันนี้14,000
ตีได้ตัวเดียว11,000
เมื่อฮิตได้จั่วอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่เมื่อฮิตเอาเพื่อนเข้าใต้กองจะได้จั่ว
โอ้ย ไม่ให้เอ่ยหวง
โอเคจบ turn ปลดล็อก
เข้า turn
ปึ๊ดปึ๊ด
stand ทิ้ง stride เลย เมื่อ G Unit ทำการ stride call หนึ่งใบ
ไม่คอก็ได้นะ
ไม่ call ก็ได้ใช่ไหม
คอไม่เกินหนึ่งใบ
ไม่ call แล้วกัน
แต่ได้ล็อก เนี่ยตัวนี้
rear guard ของ fighter ทุกคนคนละไม่เกินหนึ่งใบ ไม่เกินหนึ่งใบเราไม่ล็อกของเราก็ได้อ่ะล็อกตัวนี้
ใช่ คนละเดี๋ยวผู้เล่นทุกคน
ไม่เกินหนึ่งใบก็คือศูนย์ใบก็ได้ใช่ไหม
เราเลือก คนทุกคน การ์ดที่ถูกล็อกจะไม่ คอการ์ดนั้นคุณเลือก rear guard ทุกคนคนละไม่เกินหนึ่งใบล็อกการ์ดเหล่านั้น ล็อกเราศูนย์ล็อกฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง ได้นะ ได้ อ่ะ ล็อกได้ล็อกเลยได้
เออล็อกเขาไม่ล็อกเราเพราะมันบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบ
แต่นี้มันปลดล็อกได้นะ
แต่มันต้องโจมตีก่อนใช่ไหมล่ะมันจะไม่ทันเอาไง
ใช่ใช่มันจะได้ล็อก
อ่ะ attack step เลย
มีอะไรที่ล็อกตัวเองไหมมันจะได้ปลดล็อกแล้วทำรอบ
ไม่มี อ่ะ โจมตี vanguard เบาๆเลย14
14ขาด5,000
26ความหนึ่งปลดล็อกอ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ แล้วก็จะล็อกแถวหลังไปตรงข้ามด้วย
อ๋อ ใช่
ล็อก
อ่ะ ล็อกตัวนี้ก็ได้อ่ะ
counter blast หนึ่ง
counter blast หนึ่งล็อก
PG ทิ้ง ทิ้ง นี้ นี่ทิ้ง นี้ดีกว่าทิ้งนี้ PG
First check stand second check ไม่มีอะไรเลย เอ้ยผ่านผ่าน
จบเธอนะ แล้วก็อ๋อไม่ได้ปลดล็อกถ้าได้ปลดล็อกนี่จะได้จั่วล็อกนะ
อ๋อ นี่มัน G break 2แล้วนี่หว่า เมื่อจบ turn คุณ
ไม่จบ turn คุณนะ
อ๋อปลดล็อก
จบ turn คุณอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ ถ้าใน turn นี้มีการ์ดที่ถูกปลดล็อกด้วยความสามารถของการ์ดของคุณ อ๋อ ไม่ทัน ผ่าน
ถ้าได้ปลดถ้าอยากจะจั่วไหมล่ะจะปลดในนี้ไหมล่ะ
โนจ้า
<laughs> เขา turn ก็ ไม่มีให้ stride แล้ว อ่ะ อันนี้ 11,000ถ้าตีฮิต จะเอาเข้าใต้กองในจั่ว
อ่ะสเตเอ้ย
ตี 18,000 counter blast หนึ่ง เอานี้ไว้ใต้กอง ได้จั่วหนึ่งใบแล้ว call หนึ่งใบจากมือ จั่วหนึ่งใบแล้ว call หนึ่งใบจากมือ call หนึ่งใบจากมือฮึบ
ฮิต เช็คเลย
หนึ่ง สองไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เนอะเดี๋ยวนะ เมื่อจบลืมพลาดไม่เป็นไร
ได้นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า มันจะ นี่ได้มันจะนี่ได้มันจะคอจะเอาตัวที่นี่ได้
อืม
คอตัวที่ใดที่หลังได้ ตี11,000ตีฮิตเหมือนกันเอาไว้ใต้กองได้จวนใบหนึ่ง
การ์ด 5,000
โอเคจบ turn ปลดล็อกอันนี้เมื่อจบ turn คุณอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ ต้อง turn หน้า
อ๋อนี่ไม่ได้
เข้า turn
นี่มีให้ stride แล้วทั้งคู่
ใช่ ไม่มีอะไรให้ปลดล็อกด้วย อ๋อ โอ้ ได้อยู่ อ่ะ
โอ้เขาจะล็อกเราแล้ว อ๋อนั้นผมทำอะไรได้เชิญหนึ่ง
ใช่ ตัวนี้บอกว่า G break 1โซ ถอด soul หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ boost คุณสามารถจ่ายค่า cost เลือกการ์ดที่ถูกล็อกไม่เกินหนึ่งใบปลดล็อกการ์ดนั้นและล็อก unit นี้ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับบวก4,000
อ๋อนี่มันล็อกได้ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นก็จะปลดล็อกด้วยได้จั่วตอง
ถูกต้อง อืมมันจะลงผิด มันลงอันนี้ได้ไหม
ได้
อ่ะโจมตี
โจมตี
11 16 Vanguard เลย
16 Vanguard ป้องกันได้10,000
ล็อก
แล้วล็อกแถวหลังฝ่ายตรงข้ามมา
ตัวเดียว เมื่อจบการต่อสู้ Vanguard คุณสามารถจ่ายค่า cost เลือกล็อก rear guard แถวหลังของ fighter คนใดคนหนึ่งอ้าวไม่ได้ล็อกตัวมันเองนี่นะ
ล็อกตัวเองด้วยแล้วจากนั้นล็อกตัวเอง
อ้าวเหรอ
ใช่ไหม
แล้วอ๋อล็อก unit นี้แล้วก็ล็อกแถวหลังฝ่ายตรงข้ามนี่ล็อกตัวนี้
ตัวนี้มันมีความสามารถการล็อก
ค่ะ ค่ะ อ่ะโจมตี Vanguard เลย11ไม่มีอะไร
อ้าวการ์ดหมื่นสองได้
ขีพลังเลย จะดัน
เออ
เอ้ย
ดอทิกเกอร์ นะก็จบไปแล้วนะกับเด็กนี้นะก็ แวนการ์ดนะก็ จริงๆก็ของลิงโจ๊กเกอร์ก็สามารถทำรอบในการโจมตีได้เพิ่มเติมอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กล่องเดียวเล่นได้นะที่อยากจะซื้อก็กล่องของ GTD14 เพียงแค่กล่องเดียวนะอันนี้ก็ GTD15 เพียงแค่กล่องเดียวก็เล่นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอกับแอดมินเอ๋ยก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ